สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ ถ้าพูดถึงรถสวยๆ ที่มาพร้อมกับสมรรถภาพที่สูง คุณก็จะนึกถึงพวกรถซูเปอร์คาร์หรือไฮเปอร์คาร์ใช่ไหมล่ะครับ ที่นอกจากสวยแล้วยังมาพร้อมกับความเร็วแรงที่ไม่เหมือนรถทั่วๆไปอีกด้วย แถมยังมาพร้อมกับราคาที่สุดโหด แต่ก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มคนที่ชอบความเร็วและดีไซน์ที่สวยไม่เหมือนใคร แล้วคุณรู้หรือเปล่าครับว่าเหล่าบรรดารถซูเปอร์คาร์และไฮเปอร์คาร์เหล่านี้มีรุ่นไหนที่สามารถทำความเร็วที่สูงที่สุดในโลกได้บ้าง วันนี้เราเลยมาจัด 10 อันดับรถที่เร็วที่สุดในโลกให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ จะมีรุ่นไหนบ้างมาดูกันครับ อันดับที่ 10 Bugatti Chiron Sport เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 16 สูบ 8 ลิตร 1,500 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดที่ 420 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0 ถึง 100 ภายใน 2.4 วินาที น้ำหนักตัวรถ 1,977 กิโล ราคาอยู่ที่ 3.26 ล้านเหรียญ ผลิตแค่ 30 คันเท่านั้น อันดับที่ 9 Bugatti Veyron Super Sport เครื่องเบนซินเทอร์โบ 16 สูบ 8 ลิตร 1,200 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด 431 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0 ถึง 100 ได้ภายใน 2.4 วินาที น้ำหนักตัวรถ 1,888 กิโล ถึงแรงม้าจะน้อยกว่า Bugatti Chiron Sport แต่ด้วยน้ำหนักที่เบากว่า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 431 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งได้รับการยืนยันและถูกบันทึกอย่างเป็นทางการจาก Guinness World Record ว่านี่คือรถ production car ที่เร็วที่สุดเมื่อปี 2010 ราคาอยู่ที่ 4.5 ล้านเหรียญ อันดับที่ 8 Czinger 21C เครื่องเบนซินเทอร์โบ 16 สูบ 8 ลิตร บวกมอเตอร์ไฟฟ้า รีดกำลังแรงม้าได้ 1,250 แรงม้า เป็นไฮเปอร์คาร์ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริด ทำความเร็วสูงสุด 431 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 0 ถึง 100 ภายใน 1.9 วินาทีเท่านั้น ภายในห้องโดยสารของผู้ขับขี่จะอยู่โซนกลาง feeling จะเหมือนนั่งเครื่องบินเจ็ต ตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนแทบทั้งหมด ราคาอยู่ที่ 1.7 ล้านเหรียญ ผลิตแค่ 80 คันเท่านั้น อันดับที่ 7 Hennessy Venom GT เครื่องเบนซิน 8 สูบ 7 ลิตร 1,451 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุด 435 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำ0ถึง300 ได้ภายใน 13.63 วินาที น้ำหนักตัวรถ 1,244 กิโล มันเคยได้ชื่อว่าเป็นรถสปอร์ต 2 ที่นั่งที่เร็วที่สุดในโลกเมื่อปี 2014 ราคาอยู่ที่ 1.25 ล้านเหรียญ
One we are unwilling to postpone, and one we intend to win, and the others too.
อันดับที่ 6 Koenigsegg Agera RS เครื่องเบนซิน 8 สูบ 5 ลิตร 1,360 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดที่ 458 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 1,330 กิโล สามารถทำความเร็ว 0 ถึง 400 แล้ว 400 ไปถึง 0 แบบหยุดนิ่ง ได้ภายใน 36.44 วินาทีที่ระยะทาง 2,441 เมตร ราคาอยู่ที่ 2.5 ล้านเหรียญ ผลิตแค่ 25 คันเท่านั้น อันดับที่ 5 Hennessy Venom F5 เครื่องเบนซินเทอร์โบ 8 สูบ 7.4 ลิตร ทวินเทอร์โบ 1,817 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดที่ 484 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 1,338 กิโล สามารถทำ0ถึง300 ได้ภายใน 10 วินาทีเท่านั้น ใช้ส่วนประกอบจากคาร์บอนไฟเบอร์เป็นส่วนสำคัญ ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบามาก ราคาอยู่ที่ 1.6 ล้านเหรียญ ผลิตแค่ 24 คันเท่านั้น อันดับที่ 4 Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus Prototype เครื่องเบนซิน ควอนเทอร์โบ 16 สูบ 8 ลิตร 1,578 แรงม้า เทอร์โบ 4 ตัว ทำความเร็วสูงสุดที่ 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บั้นท้ายเน้นลู่ลมตามหลักแอโรไดนามิก โดยจะมีขนาดยาวกว่า Bugatti Chiron รุ่น Standard ราคาอยู่ที่ 3.9 ล้านเหรียญ ผลิตแค่ 30 คันเท่านั้น อันดับที่ 3 Bugatti Bolide รุ่นใหม่ไฟแรงจากค่ายบูคาติ เครื่องเบนซิน 16 สูบที่เป็นเอกลักษณ์ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่มาโดยเฉพาะ 8 ลิตร พ่วงเทอร์โบ 4 ลูก 1,825 แรงม้าที่ 7,000 รอบต่อนาที ทำความเร็วสูงสุดที่ 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 1,240 กิโล สามารถทำ0ถึง100 ได้ภายใน 2.17 วินาที หรือจะเป็น0ถึง200 ภายใน 4.36 วินาที 0ถึง300 ภายใน 7.37 วินาที 0ถึง400 ภายใน 12.08 วินาที หรือจะเป็น0ถึง500 ภายใน 20.16 วินาที โอ้โห เร็วมากเลยครับ ถ้ามาขับที่ไทยคงไม่มีถนนให้ขับแน่นอน ราคาตอนนี้ยังไม่ประกาศออกมานะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของบูกติ อันดับที่ 2 Koenigsegg Jesko Absolut เครื่องเบนซินเทอร์โบ 8 สูบ 5 ลิตร เทอร์โบคู่ 4 วาล์วต่อสูบ รีดกำลังแรงม้าได้ 1,600 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดที่ 531 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรุ่นที่เร็วที่สุดเท่าที่ Koenigsegg เคยทำมา ผลิต 125 คันเท่านั้น และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 SSC Tuatara เครื่องเบนซินเทอร์โบ 8 สูบ 5.9 ลิตร ทวินเทอร์โบ 1,750 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดที่ 532.93 กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักตัวรถ 1,247 กิโล สามารถทุบสถิติความเร็วสูงสุดของ Koenigsegg Agera RS ด้วยสถิติใหม่บนถนนนอกลาสเวกัส ซึ่งเป็นถนนเส้นเดียวกับ Koenigsegg Agera RS ได้บันทึกสถิติไว้ โดยน้ำมันที่ใช้ไม่ใช่น้ำมันสำหรับการแข่งรถและยางสำหรับถนน ทำความเร็วจาก 2 รันและ 2 ทิศทาง ราคาอยู่ที่ 1.9 ล้านเหรียญ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าแต่ละคันสวยเด็ดไม่แพ้กันจริงๆ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดถูกใจและกดกระดิ่งให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ